สบายดีพี่น้องวันนี้จะมาเฮ็ดอันเนาะกระท้อนลอยแก้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยเนาะอันนี้ก็ปอกเรียบร้อยเนาะแล้วก็ผานออกมาเป็นอันตอนเรียบร้อยเนาะต่อมาก็สิมาต้มอันน้ำตาลทรายขาวเนาะแล้วก็ผสมเกลือลงไป อันนี้เราก็กำลังอันต้มน้ำเนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้ผสม หรือว่าบ่ได้ถอกน้ำตาล ส่วนผสมของน้ำตาลนั่นให้เบิ่งเนาะเออเฮ็ดแบบบ้านๆ หลังจากนั้นเนาะเราก็เอาอันมักต้องที่ปาดไว้เนาะเราก็เอามักต้องที่ปาดแช่น้ำเกลือไว้ก็เอามาล้างน้ำสะอาดเนาะจักสองน้ำกันเนาะต่อไปหลังจากที่เราอันล้างมักต้องเนาะออกจากน้ำเกลือเรียบร้อยเราก็เอามักต้องเนาะมาต้มใส่กับอันน้ำตาลที่เราต้มไว้เนาะอ่าใส่ลงไป ต้มทิ้งไว้จักยี่สิบนาทีเนาะพอหลังจากที่เราอันต้มแล้วเนาะประมาณยี่สิบนาทีเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือมาอันถอกออกจากหม้อเนาะแล้วก็พักให้มันเย็นเนาะให้มันเย็นแล้วก็แช่ไว้จักคืนหนึ่งเนาะบวงคนมาอันชิมลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่เนาะอ่านี่คือเสร็จเรียบร้อยเนาะโอเค